สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกมแกล้งคุณยายนะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมาเล่นครั้งแรกนะครับ มันเป็นเกมเกย์นะครับ ผมโหลดจาก Android นะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมไปเลยนะครับ โอ้ยหล่อไปชานี่เดาชัด โอ้ก็สมัย
I need a friend's help.
ผมก็เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ หาการ์ดใครวะ เดี๋ยว
บอสอีซี่
บอดี้สิ
โอ้ยเฮียช้อปปิ้งบาลาด้ามึงมาหาช้อปปิ้งลาซาด้าไม่มาใหม่ โอ้ยน่ะเห็นนะช้อปปิ้งบาลาด้า
แฮปปี้ชาลาลา มาแล้วนะครับ
ไม่ใช่นะ
คุณยายมาแล้วนะครับ
กูหนี
โฆษณา เมื่อกี้โฆษณานะครับอย่าไปสนใจมันเลยครับ
น้ำมันช่วยนะคะ น้ำมันช่วยนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมเอาไปแทงคุณยายแป๊บหนึ่งครับ
ยอด น่ะเห็นละเห็นละเห็นละ น่ะเห็นละ
เจอ มีดอยู่ในห้องครัว มีดอยู่ในห้องครัวใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไม่มีกระทะกูบุญขนาดไหนละ แต่มีมีดนี่ คุณยายไม่รอดแน่ คุณยายไม่รอดแน่
ไม่โดนยายตี
มาดิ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 
ยายนี่แสบ
โอ้ จีแล้วไม่เจ็บ มันฟื้นได้อยู่นะครับ เอาวักเลยเอาวักเลย เอาวักเลยวักเลยวักเลยโฆษณาอีกแล้วเอี้ย สัตว์โอ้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 ข้ามก็ข้ามวะครับ
เย้ อย่างน่ะ อ๋อของปลอม ตลก ตลกนะ
โฆษณาก็เยอะเหลือเกิน
บอกว่ามันเรื่องน้องได้ เฮ้ย
โหลดเลย
ดูนะ
ไม่ถึงหรอก ปลารัวๆปลารัวๆเอาอะไร
ยายอย่าง มาทำผมทำไมไม่รู้โอ้ นิสัยก็ไม่ดี
ดูนี่ใส่เลย
บังเอิญโยนใส่ยายด้วย
แล้วมันเปิดไปกะ แล้วกู
ยายมองหน้าหาเรื่องเหรอ
บอสไปโรงเรียนนะวันพุธอ่ะ ไปอย่าง
เอา
วันพุธวันที่2แล้วโรงเรียนเปิดแล้ว
ไม่วันพุธนัดไป แล้วอีกวันพุธก็ไปโรงเรียนแล้ว
อะไร วันพรุ่งนั้นก็จะกลับเชียงใหม่แล้ว ขอไปโรงเรียน
โอ้โฆษณา อันนี้ก็ลบโฆษณาจริงละ เดี๋ยวเวลา โอเค
ว้ายยายมาแล้วยายมาแล้ว
โอเค นอน นอนนอนนอน
ฮะตีได้เหรอ ยายทะลุกำแพง
ได้
ยายตีทะลุกำแพง
ก็จริงนี่
เยี่ยมไม่ยายอ่ะไม่ยาย
ได้เวลาออกล่าตูดคุณยายฟรีๆ
ว้าวว้าวว้าว เฮ้ย ยาย ใน มังอามาหาของคนนี้ ว้าวได้ดีแล้ว
โอ้ยขึ้นทางไหนนี่ ขึ้นชั้นสองยังไงอ๋อลืมไปมันมีบันไดอยู่บันไดบันไดบันได
ยิงใส่ตูดยายแม่ง
ใช่อะไรอ่ะใช่อะไร
มีด
โฆษณาอีกเลยโอ้ เมื่อกี้ก็โฆษณานะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปชั้นบนนะครับ
ของดี
อือหือ หือ
ได้ไหมยาย
อ้าวอ้าวอ้าว แบบนี้ได้ โยนใส่เอ้า โยนไม่โดนแฮะ อะไรอ่ะอ๋อ ด้านนอกให้ออกได้อยู่ อ๋อมันออกไม่ได้ด้านนอก รู้ละ อ๋อด้านบนคือห้องของ งานเพเป๊ป ป่อง ป่อง อ่ะไม่เล่นละ ได้เวลา โยนของใส่ ฮะฮะฮะ โอ้ ฮะ แค่ลูกบอลชนใส่นิดเดียว What the hell น้องยายกดมากเลยเหรอกดมาก จับปลาไปเรื่อยไปเรื่อยเลย จับของปลา
หนีได้
ควรเลยเตียกป่ง
ตอนนี้ผมกำลังหนียายอยู่นะ ยายกำลังหนอนผมอ่ะ ยายหนอน
มาดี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 เด็กเก่าด้วยเด็กเก่าด้วย
เอา
เบื่อหลับ
ว่าให้เอาลูกบอลโยนใส่ให้นี่เอง
เบื่อ
เกม ยายอยู่ไหนอ่ะ จะเอาลูกบอลโยนใส่หน้า
ลูกบอลโยซินะ ขนาดบอลไหลไปใส่ ยายอ่ะแป๊บเดียวอ่ะยายก็โกรธแล้วอ่ะ
ยาย
ทีเดียวอ่ะเข่าสุดอ่ะ ตีโคตรแรงแต่เข่าสุดโคตรไวอ่ะ
ไปละ โอ้ยโฆษณาเห็นได้
โฆษณาบ่อยเหลือเกิน เก่งเก่งใหญ่
หนียายเร็ว
เห็นแล้ว โยนเลยโยนเลยโยนเลย มาดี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 ไอ้ยาย
ไอ้ยาแมวไหนดี
โอ้ เอกคริกเอก
เย
ฮะว่าเดะ
้
มิวมันถือได้ไงบัตเดอ เอา ได้ปลาเอาปลามีดเฮ้ยแล้วกระทะมันติดตรงหัวแล้วกระทะมันติดตรงหัว หลับเยอะเหลือเกินเอา มีดมีดมีด มีดเหรอมีดเหรอมีด เล็งแม่นแม่น อ๋อ ว้า ได้เวลา ทำของแตก11อย่าง โอ้โดนโดพง
โด
โฆษณานี้เยอะเหลือเกิน อะไรยายอะไรยาย เฮ้ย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 
บอส บอส บอส
นะกระจกเหรอ
บอสมานี่หน่อยมีอะไรให้น้องมาใส่หมวกให้แม่นี้หน่อย เดี๋ยว
หืม
ใส่หมวกให้แม่นี้หน่อย
ลืมว่าอย่าดึงเตียวตอนเริ่มเกมถ้า
โอ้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 โฆษณา
โอเคในตอนนี้พี่ผมกำลังไป โอ้ my god ปืนช็อตไฟฟ้า ในตอนนี้พี่ผมกำลัง เอาปืนโดนเหรอ
เอาของแตก11อย่างใน45วิบอกเขาบอกผู้ชม
จะเอาของแต่11อย่างในภาย45วินะครับ
กัดเจ็บหงยานั่น วันนี้อยู่ข้าวไว้เอาเนี่ยไป กัดมันนอนกัดหน่อย กัด
นี่นี่ เปียว นี่ครับ
เขาก็มีกันนะกัดเขานั่นเอง
มองหน้าหาเรื่อง นี่
มันอุ่นน้องแรงกัดอย่างยาทางนู้น ใจน้องแรงกัด
โอ้ยโฆษณานะครับ
อาบน้ำก็ โอ้ยปูรายการวันนั้นมัน
พูดดังๆ
โฆษณานะครับขอหยุดก่อนนะครับ
มันเหมือนขึ้นแรกอะ
เหมือนกันแหละ ใครคือกินกันนั่นนี่แทงนั้นวนหลังรถเขา